สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องของเทคนิคการตีนะครับกระบองเดี่ยวเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้4ทิศทางนะครับวันนี้คลิปนี้จะให้เยอะเลย4ทิศทางนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับตั้งการ์ดยืน ไม้พาดไว้ มืออีกข้างนะครับเตรียมพร้อมนะครับ ตั้งไว้นะครับประมาณนี้นะครับ ทิศทางแรกนะครับคือการตีในทิศทาง เป็นกากบาทนะครับกากบาท ครับเดี๋ยวลองดูนะครับ หนึ่งนะครับตีลงนะครับเฉียง ครับ สอง นะครับฟาดเฉียงนะครับฟาดเฉียง ช้าๆนะครับหนึ่ง สองนะครับตีลงไป หนึ่ง สองนะครับช้าๆก่อนนะครับหนึ่ง แล้ว สอง จังหวะที่สามนะครับตีย้อนขึ้นนะครับ ย้อนขึ้น แล้วก็ย้อนขึ้นนะครับ สังเกตว่ามือข้างจะต้องเคลื่อนไหวตลอดนะครับเคลื่อนไหวช่วยนะครับ หนึ่งนะครับตบไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตีขึ้นนะครับ สี่ครั้งนะครับสี่ครั้งดูใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ นะครับปาดขึ้นนะครับ ตีขึ้นหนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สองครับมือไปนะครับพลิก ขึ้นตบนะครับตบบริเวณต้นแขนนะครับต้นแขน ฟาดขึ้น พลิกแล้ว หมดขึ้นนะครับพร้อมกับมือเปิดนะครับตีขึ้น นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับการยืนก็ยืนการ์ดปกตินะครับ หนึ่งสองสามสี่ด้านข้างนะครับ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งครับอย่าลืมตบนะครับหนึ่ง สองสามสี่ ครับ หนึ่งสองสามสี่ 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 โอเคครับผม ลองไปฝึกดูนะครับเทคนิคการตีนะครับสี่ทิศทาง ครับเป็นกากบาทนะครับกากบาท เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาดูทิศทางอื่นนะครับเดี๋ยวยังมีอีกนะครับ ทิศทางต่างๆในการตี นะครับเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนครับผม